สวัสดีครับ วันนี้จะขอนำพาทุกท่าน เขาบอกว่า10ปากว่าไม่เท่าตาเห็น งานไหนก็ตามถ้าเราเก่งแต่คนอื่นลอกเลียนไม่ได้ วันนี้จะมานำเสนอเบสิกในการนำเสนอที่มาและหลักการอธิบายแผนรายได้แบบเข้าใจ ทำได้ เดี๋ยวนี้ที่นี่ มาลองดูนะครับ กระดาน A4 ท่านอาจจะมองไม่เห็นนะครับผมเขียนเป็น8ช่องนะผมจะพับกระดาษแบบนี้นะให้ท่านดูนะฮะอันที่1นะลองดูนะเราจะพับ8ช่อง step แรกเราแบ่งครึ่งแบบนี้ ดูนะ เสร็จแล้วเราก็มาพับแบบนี้ นะพับ step 2นะครับ step แรกพับแบบนี้ step 2แบบนี้ แล้วก็ step ที่3แบบนี้ นะได้8ช่องพอดีเลยใส่กระเป๋าก็ง่ายนะกระเป๋าเสื้อก็ง่าย และที่สำคัญนะครับหลักการนำเสนอแบบนี้ ง่ายๆเดี๋ยวเรามาดูนะว่าช่องที่1เขียนอย่างไรนะครับ ช่องที่1จะอยู่ตรงนี้ นะช่องที่2 3 4ทั้งหมดมี8ช่องนะใน8ช่องเราจะเริ่มจากช่องที่1นะครับช่องที่1ตามนี้จะพาเพื่อนๆนะครับมาฝึกเบสิกในการอธิบายและก็สามารถนะครับเอาไปฝึกฝน จะอยู่ที่บ้านจะอยู่ห้องนอนจะอยู่ตรงไหนๆนะครับ1สามารถฟัง2สามารถลอกเลียนตามได้วันนี้จะขอนำเสนอนะครับวิชาเขาเรียกว่าเศรษฐีถ้าวันนี้นะ การเริ่มต้นนะเราเริ่มต้นช่องที่1นะครับเราลงทุนนะบริษัทซูเลียนลงทุนนะเป็นหลัก หมื่นล้านนะและ บริษัทซูเลียนเปิดโอกาสให้เราเนี่ยนะครับลงทุนแค่250 บาทนะใน250 บาทเท่านั้นเองนะหลักการเขียนประมาณนี้นะครับ ตัวเราบวกกับลงทุน และสิ่งที่เราจะได้นะครับก็คือรหัสสมาชิกนั่นเองนะครับของแต่ละท่านก็จะไม่เหมือนกัน และถัดมานะในการลงทุน250 บาทเราจะได้รับเอกสารมูลค่ามากกว่า500 บาท และใช้คำว่าได้ผลประโยชน์12 ข้อ นะลากเส้นใต้อย่างนี้ให้เน้นหน่อยนะ12 ข้อ ข้อที่1นะข้อที่1เลยถ้าเราเป็นคนเปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อ ได้ส่วนลด 15% ถ้าไปขายเป็นกำไรขาย ปลีกนะเป็นกำไรขายปลีกไปในข้อที่1อ่ะจะยกตัวอย่างนะครับสินค้าเช่นยาสี ฟันราคา179 บาท ต้นทุนที่เราซื้อ นะ155ถ้าเรานำไปขาย เท่ากับเป็นกำไร24 บาทบังเอิญวันนั้นเราขายได้10หลอดเท่ากับ240 บาทนี่คือข้อที่1นะข้อที่1และในข้อที่1เนี่ยในสินค้าจะมีคำว่าคะแนนนะยาสีฟันมี10คะแนนถ้าวันนั้นเราขายได้10หลอดเท่ากับ100หลักง่ายๆแบบนี้นะครับ คิดง่ายๆเขียนง่ายๆแบบนี้และตัวอย่างที่2ก็คือผมยกตัวอย่างนะกาแฟโสมนะครับ กาแฟโสม ราคาข้างถุง638 บาท ต้นทุนอยู่ที่553ส่วนต่างหรือกำไรตรงนี้85บังเอิญเราขายได้10แพ็คเท่ากับ850 บาทมีคะแนนหรือ PV นะทั้งหมดอยู่ที่35ต่อ1ห่อถ้าขาย10แพ็คเท่ากับ350คะแนนอันนี้คือข้อที่1แล้วข้อที่2มาจากไหนครับมาจากคะแนนตรงนี้นะครับมาจากคะแนนตรงนี้คะแนนนี้สามารถนะครับนำมาจ่ายผลประโยชน์ข้อที่2นะข้อที่2ตามนี้ แต่กติกานะครับบริษัทซูเลียนให้เรามีส่วนตัว150ตั้งแต่วันที่1นะผมอธิบายแบบนี้ถึง15นะก็คือเดือนหนึ่งออก2รอบ16ถึง30นะก็ถ้าเรามี150ซูเลียนก็คืนโบนัสให้กับเรานี่คือผลประโยชน์ข้อที่2ผลประโยชน์ข้อที่2ชื่อว่าโบนัส ตาม ผล งานโบนัสตามผลงานนะครับ5ถึง 20% นี่คือโบนัสข้อที่2นะหลังจากนั้น โบนัสข้อที่2จะอธิบายหลักง่ายๆแบบนี้กลับมาตรงนี้นะครับกลับมาช่องนี้นะมองเห็นนะครับ ตรงนี้ใช้คำว่าตาราง โบนัส ตารางโบนัสนะฮะลากเส้นใต้ถ้ามี150ถ้ามี150มองเห็นนะฮะ PV ก็จะได้คืนที่ 5% นี่คือหลักการเขียนนะครับนะโยงจากข้อ2แล้วก็มาต่อช่องนี้ นะครับ ถ้ามีส่วนตัวหรือเราขยายได้ 1,000 คะแนน ก็จะได้คืนที่ 8% 3,000 คืนที่ 11 5,000 นะก้าวกระโดดมาเลยนะครับคืนที่ 14% 7,000 คะแนน คืนที่ 17% และก็สูงสุดคือ 9,000 นะในการสะสมโบนัสข้อ 2 5 ถึง 20 นะตรงนี้ได้ 20% คือตามนี้ ทีนี้มันจะมีคำว่าช่องตารางแบบนี้นะผมจะตีตารางตรงนี้ให้ทุกท่านดูนะครับฝึกเขียนแบบนี้นะเดี๋ยวลองปรับดู ฝึกเขียนแบบนี้เราลากตารางแบบนี้ลงมาก่อนดูนะ1ประมาณนี้ มาถึงประมาณนี้ดูนะครับ แล้วเราก็ตีเส้นอย่างนี้วิธีการเขียนนะครับแล้วแบ่งช่องตรงนี้ชัดเจน1นะเราตีเส้นแบบนี้ อันนี้รอบบิน stop ก่อน ขอนี้เสร็จนะแล้วเราก็มาต่อคำว่าช่องตารางการสะสมหรือรอบบินอันนี้สมมติเป็นรอบนะครับรอบที่1ตัวเรานะตัวเราอยู่ตรงนี้ นะตัวเรา อยู่ตรงนี้ซื้อส่วนตัว ช่องตัวเรานะครับ นะแล้วก็ทีมนะครับ แล้วก็คะแนนรวม นะตรงนี้สะสม แล้วก็นี่คือโบนัส เปอร์เซ็นต์โบนัสนะอยู่ตรงนี้ เขียนประมาณนี้นะครับดู รอบบินที่1สมมติตัวเรามี150ตัวเรานี้นะฮะซื้อ150คะแนน150คะแนนใน15วัน แล้วบังเอิญนะครับเราก็แนะนำทีมนะขยายทีม นี่คือหลักการขยายทีมนะครับ เขียนวงกลมแบบนี้อันนี้ก็ต้องฝึกนะครับฝึกไปเรื่อยๆจนกว่าจะสวยนะ ตัวเราบวกตัวเลขสมมตินะครับตัวเลขสมมติ 1,350 1,350 รวมเป็น 1,500 นะ พอรวมเป็น 1,500 เราดู step ถ้าเราซื้อคนเดียวก็จะได้แค่ 5% แต่ในขนาดนี้เรามีทีมงานขยายมาเป็น 1,500 จะไต่มาที่ 8% นะครับ 8% ตรงนี้รับโบนัสไป 8% แล้วมาดูรอบบินที่2ตัวเราหรือตัวท่านนะซื้อ150ทีมงานเหมือนเดิมครับ 1,350 รวม เป็น 1,500 แต่ซูเลียนเขาบอกมีข้อดีมาดูฝั่งนี้นะครับข้อดี อันนี้ผมเขียนข้อดีนะครับ ข้อดีของ ซูเลียน ข้อดีของซูเลียนข้อที่1สามารถนะครับสะสมคะแนน ได้นะข้อที่1นะครับมองเห็นเนาะข้อที่2ไม่กำหนด หรือจำกัดเวลานะครับ ข้อที่3ตำแหน่ง ไม่ตก ข้อที่4ตำแหน่งแซงกันได้ แซงกันได้ ข้อที่5เป็นมรดกนะครับเป็นมรดก ตอนนี้คือเราฝึกเขียนนะเรายังไม่ต้องไปเน้นหลักคำพูดนะอะไรเข้ามาเพิ่มเติมนะเราเน้นเขียนให้เป็นก่อนนะครับ และข้อที่6เป็นรายได้แบบ passive income นะฮะเราก็เขียนประมาณนี้ passive income นะวันนี้ไม่ขยายความนะประมาณนี้คือข้อดีมี5ข้อนะเราเขียนจบแล้วเราก็กลับมาช่องที่คำว่าสะสมตรงนี้ มีสะสมให้ 1,500 นำ 1,500 รอบที่1มาบวกกับรอบที่2เท่ากับ 3,000 3,000% เราจะไต่มาที่ 11% เลยเห็นไหมนี่คือนะหลักการอธิบาย รอบที่3ตัวท่านเองมี150แต่องค์กรเนี่ยนะครับเริ่มมีการแตกนะมีการแตกนะในชั้นที่2นะในชั้นที่2มาแบบนี้แตกมาแบบนี้อันนี้สมมตินะ ตัวเลขมาที่ 2,000 เลย มาที่ 1,500 1,500 นะรวมเป็น 2,000 2,000 มาบวก 3,000 ตรงนี้เท่ากับ 5,000 5,000 คะแนนเนี่ยทำให้เราขึ้นมาที่ 14% เห็นไหมก้าวกระโดดเลยนะอันนี้คือไล่ step แบบนี้เวลาเราอธิบายให้ใครฟังนะ มาที่ 14% รอบที่ 4 ตัวเราเองซื้อ150เหมือนเดิมนะครับองค์กรก็มีการขยายเพิ่ม มีการขยายลึกเพิ่มแบบนี้ ตัวเลขมาที่ 3,000 นี่ stop เห็นไหมที่เหลือไว้ตรงนี้นะ8ช่อง นะได้8ช่องตรงนี้เราก็แบ่งเส้นแบบนี้แล้วก็ลากขึ้นไป 10% ในตำแหน่ง SE อันนี้แปลว่าอะไรครับเป็นยอด รวม ธุรกิจ ทั่วประเทศนะครับ ทั่วประเทศเลยเห็นไหมยอดรวมทั่วประเทศจะกองไว้ตรงนี้1กองนะเอาละหลังจากนั้นงานเราจบเป็น SE ได้สิทธิ์มีสิทธิ์ที่ได้โบนัสข้อ3งานเรานะครับเดินหน้าสร้างต่อครับถ้าเราสร้างได้1 SE แบบนี้ดูนะครับ1 SE เวลาเขียนให้ไล่ตามนี้นะครับ เท่ากับตำแหน่งเราเป็น SSE SSE ได้โบนัสข้อที่4ได้โบนัสข้อที่5เห็นไหม ใน 4-5 ข้อตำแหน่งเพิ่มต่อเมื่อเราสร้างเพิ่ม1สายข้อ4ชื่อว่าโบนัส พัฒนา ผู้นำนะจ่ายให้อีก 18% เห็นไหมได้ 18% ในข้อที่ 4 ข้อที่ 4 18% SSE นะอันนี้คือตำแหน่งแบบนี้ และหลังจากนั้นข้อที่ 5 เป็นกองทุน นะ ท่องเที่ยวโอ้โห นะ กองทุนท่องเที่ยวจะได้อย่างไรต่อเมื่อเรามี SE 1 สายที่ห้อยอยู่แบบนี้นะตัวเราเนี่ยนะจะได้ไปเที่ยวข้อที่ 5 อีก 1% นะท่องเที่ยว เอเชียหลังจากนั้นถ้าเราเดินหน้าสร้างสายที่ 2 2 SE แบบนี้2สายครบ 9,000 แบบนี้ ครบ 9,000 แบบนี้ นะมีสิทธิ์พบกับตำแหน่งเขาเรียกว่าตำแหน่ง SM หรือผู้จัดการ ได้โบนัสข้อที่ 6 นะเขาเรียกว่าโบนัส ก้าวหน้า โบนัสก้าวหน้าได้อีก 4% นะโบนัสก้าวหน้าได้อีก 4% หลังจากนั้นถ้าเราเดินหน้าสร้างต่อจาก 2 เป็น 4 SE เท่ากับตำแหน่ง SSM ได้สิทธิโบนัสข้อที่ 7 นะครับเขาเรียกว่าโบนัสกองทุนรถยนต์ นะได้กองทุนรถยนต์ นะตรงนี้อีก 4% เหมือนกัน นะอีก 4% เหมือนกัน stop แป๊บ ได้รถยนต์ตรงนี้ยังไม่อธิบายรายละเอียดเยอะนะครับแค่ให้รู้ว่าเราเขียนเป็นก่อนนะวันนี้เอาให้เขียนเป็นก่อนนะ นี่เราอยากได้ข้อต่อไปทำอย่างไรก็เดินหน้าช่วยคนนะอันนี้4คนละ ถ้า5คนครบ6สายโดยไม่กำหนดระยะเวลาเห็นไหมย้ำข้อดี ได้6สายงานแบบนี้ตัวท่านเองจะปรับขึ้นมาเป็น DSM หรือผู้จัดการขายระดับเพชรนั่นเองนะครับ 6 SE นะเท่ากับ DSM DSM ได้โบนัสข้อที่ 8 ได้โบนัสข้อที่ 9 ได้โบนัสข้อที่ 10 ได้โบนัสข้อที่ 11 นะใน 12 ข้อใน 12 ข้อย้ำนะครับ ใน 12 ข้อข้อที่ 8 ชื่อว่าโบนัสเพชรฐาน โบนัสเพชร ฐาน มั่นคงนะได้อีก 6% นะ 6% เลยนะข้อนี้ 1% 4% ในตำแหน่ง SM แล้วก็ 4% ในตำแหน่ง SSM นะแล้วก็อีก 6% ในตำแหน่ง DSM นะตามนี้ อันนี้เรายังไม่อธิบายเยอะนะครับข้อ 9 เอาละข้อที่ 9 เป็นโบนัสกองทุนบ้าน นะอีก 2% ครับอีก 2% นะแล้วก็อีก 2% ใน นะสโมสร ระดับเพชร ระดับเพชรนะครับตรงนี้อีก 2% นะและข้อที่11ก็คือ ท่องเที่ยวนะกองทุนท่องเที่ยว VIP นะ2ที่นั่ง2ที่นั่งนะครับไปยุโรปนะวงเล็บนะครับยุโรป นั่นเองนะครับอันนี้คือข้อที่11หลังจากนั้นเรามาดูต่อนะว่าข้อ12มาอย่างไรนะตำแหน่งถ้าเราได้นะ 6 SE เป็นเพชรได้11ข้อถ้าเพิ่มอีก 2 SM 2 SM แบบนี้นะ 2 SM นะบวก 6 SE เท่ากับตำแหน่ง CDM นะ CDM 4SM บวก 6 SE เท่ากับตำแหน่ง RCM นะ RCM ที่ตำแหน่งนะ RCD ก็คือ 6SM บวกอีก6 Diamond นะเท่ากับตำแหน่ง RCD ทั้งหมด3ตำแหน่งนี้3ตำแหน่งนี้มีสิทธิ์ได้โบนัสข้อ12เขาเรียกว่าโบนัส แห่ง ความสำเร็จ นะครับอันนี้อีก 1% นั่นเองนะครับนะอีก 1% ทั้งหมดนี้นะคือการนำเสนอแผนการตลาดอย่างคร่าวๆและหลังจากนั้นเรามาสรุปข้อดีนะครับข้อดีคำว่าข้อดีข้อที่4ตำแหน่งแซงกันได้นะเราก็มาเขียนตรงนี้ สมมตินะครับคนนี้สร้างได้1สายแบบนี้เท่ากับคนนี้มีสิทธิ์ได้เป็นตำแหน่ง SSE แต่ถ้าคนนี้นะครับขยายได้เยอะกว่า นะมีมากกว่า1สาย นะมี6สายงานแบบนี้ นะเป็น SE 6 สายงานเลยนะครับ 6 SE เท่ากับคนนี้เป็น DSM หมายความว่าจะแซงคนนี้นั่นเองนะครับนี่คือข้อดีที่เราต้องสรุป นะนี่คือข้อดีเห็นไหมแซงกันได้มีสิทธิ์ได้โบนัสถึง11ข้อแต่คนที่เป็นแม่ทีมเป็นตำแหน่ง SSM ได้SSE ได้โบนัสถึง5ข้อเท่านั้นเองนะได้ถึง5ข้อนี่คือแซงกันได้และคำว่ามรดกเป็นอย่างไรอันนี้ค่อยไปว่ากันใหม่ไปฟังใหม่นะนี่ผมฝากข้อสุดท้ายฝั่งนี้ฮะ นะดูนะครับ หลักการปิดสมัครนะการปิดสมัครเขาเรียกว่าเราถามลูกคนที่เราเชิญมาแล้วเราก็มาถามนะคำปิดสมัคร เมื่อสักครู่ที่คุณอินทร์ได้ฟังไปนะผลประโยชน์12ข้อ 12 ข้อเป็นเงิน 8 ข้อ เป็นเงิน 8 ข้อ เป็นบ้าน เป็นรถ เป็นเที่ยว 2 ข้อ นะรวมแล้วทั้งหมดเป็น 12 ข้อ พอถามแบบนี้เสร็จแล้วเราก็ถามเขาว่าคุณอินทร์ อยากได้ไหมสนใจไหมถ้าเขาบอกว่าสนใจ นะเราก็ถามต่อเลยครับถ้าคุณอินทร์ สนใจ ทำ4ข้อ นี้ ทำ4ข้อนี้นะครับข้อที่1สมัคร250 บาทนะสมัคร250 บาท ข้อที่2เปลี่ยนสินค้าหรือซื้อสินค้า ไปใช้ นะเมื่อใช้แล้วดีเมื่อใช้แล้วดีทำข้อ3นะครับ ปากอ้าหน้ายิ้มแบ่งปัน แบ่งปันให้กับใครก็ได้ที่เรารู้จักนะครับเราก็แนะนำเขานะเมื่อแบ่งปันแล้วมีคนสนใจ ให้เขาทำข้อ4ต่อเลยครับให้เขาฝึกนัดหมายคน นัดหมายคนนี่คือหลักการปิดสมัครนะแล้วเราก็มากรอกสมัครให้กับเขาวันนี้ อยากจะนำเสนอและภูมิใจมากนะครับที่อยากให้ทีมงาน อยากให้สมาชิกอันเป็นที่รักของบริษัทซูเลียนและก็ทีมงานอันเป็นที่รักของผม RCM Inthron คนนี้ผมในอดีตไม่เป็นนะแต่เชื่อว่าการฝึกฝนแบบนี้มันคือหัวใจของการทำธุรกิจวันนี้ใน4ทักษะนะใน4วิชาผมมาเน้นย้ำให้ท่านได้อธิบาย แต่วันนี้ที่นำเสนอแบบนี้ให้ท่านได้เห็นนะครับว่า ทุกครั้งที่เราไปนำเสนอใครก็ตามเนี่ยเราจำเป็นต้องมี A4 แบบนี้ คือกลับไปอยากให้ทุกท่านได้ลองฝึกนะครับช่องที่1 2 3 4เหมือนเมื่อสักครู่ที่ผมได้อธิบายไปบนกระดานทั้งหมดนี้ นะถ้าท่านไม่เข้าใจก็กรุณาฟังซ้ำดูซ้ำถ้าชอบถ้าใช่ช่วยกด Subscribe กดติดตามกดแชร์แบ่งปันให้กับคนที่รักและมุ่งมั่นปรารถนาที่จะประสบความสำเร็จเป็นเพชรภายใน1ปีเจอกันใหม่